สวัสดีค่ะ วันนี้ KruPloy นะคะ จะมาสอนเทคนิคดีๆค่ะสำหรับคนที่โอ้เข้าสู่วัยทำงานแล้ว แล้วเราก็มีปัญหาในการเขียนอีเมลมากๆเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกศิษย์ที่มาเรียนคอร์ส English for Work ของ KruPloy เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของว่าการไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำศัพท์อะไรบ้างในการทำงาน ไม่รู้ว่าจะต้องเขียนยังไง ซึ่งปัญหาหลักๆ ในการทำงานก็คือว่าเราเขียนอีเมลไม่เป็น วันนี้ค่ะ คลิปนี้จึงถูกทำขึ้นมา เป็นหัวข้อคลิปว่า KruPloy จะขอใช้เวลา 15 นาที เปลี่ยนนักเรียนให้กลายเป็นคนเขียนอีเมลมืออาชีพค่ะ คราวนี้มาดูกันว่าครูรวบรวมอะไรมาให้บ้างนะคะ สิ่งหลักๆเลยที่นักเรียนส่วนใหญ่จะมีปัญหามากก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะง่ายนิดนึงตรงที่ว่า คือรู้ปั๊บใช้งานได้เลย จริงๆ มันมีแค่นี้จริงๆ คือถ้ารู้ปุ๊บใช้งานได้ รู้ปุ๊บใช้งานได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เลยรวบรวมเรื่องของ the right phrase คือวลีที่ถูกต้อง ไม่ใช่วลีขวามือนะมันเป็นวลีที่ถูกต้องว่าเวลาเราเขียนอีเมลกันอะนี่คือวลีที่เราใช้งานกันจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะในคอร์ส email writing หรือคอร์สในคอร์ส English for Work หรือ Grammar for Job ต่างๆ เนี่ย มันจะเป็นการสรุปสำหรับสิ่งที่ต้องใช้งานโดยตรงเข้ามาเลยค่ะว่าเวลาทำงานต้องใช้อะไรอะไรอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ไม่สเปะสปะนึกออกไหมคะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆ ก็เราใช้แค่นี้เพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นต้องใช้แค่ไหนเราก็ต้องรู้ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้ก็คือ the right phrase คือวลีที่ใช่ในการเขียนอีเมล คราวนี้ครูจะยกตัวอย่างตัวหลักๆ ซึ่งหลายคนก็จะไม่ค่อยรู้ว่า เอ๊ะ ใช้อะไรบ้างนะนึกออกไหมคะ อย่างสมมติอันแรกเนี่ย อันนี้จะเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์อาจจะเขียนผิดเป็นประจำ แล้วเวลาครูเห็นอีเมล เวลาติดต่องานนะ ครูก็จะเห็นคนไทยทำผิดเป็นประจำ อย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเป็นคำลงท้ายอีเมล พวกนี้จะเป็นคำลงท้ายอีเมล เดี๋ยวนะคะ ขอเอาปากกาก่อนแป๊บหนึ่ง นี่จะเป็นคำที่ลงท้ายอีเมลนะคะ เช่น from you soon มันจะเป็นคำลงท้ายอีเมลว่า เนี่ย เรารอคำตอบจากคุณนะ เรารอคำตอบจากคุณนะ หนูดูตรงนี้นะ หลายหลายครั้งเลยที่จะเห็นลูกศิษย์เขียนว่า we are looking forward to อย่างเงี้ยผิด เพราะอะไรรู้ปะคะคำว่า look forward to look forward to เนี่ย แปลว่าตั้งหน้าตั้งตา look forward to แปลว่าตั้งหน้าตั้งตา มันไม่ใช่ action ที่สามารถแสดงออกได้เหมือนการกิน การดื่มน้ำ การเดิน การนอน การนั่ง ตั้งหน้าตั้งตา มันคือการรอถูกป่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการแสดง action เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องเติม ing แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราพูดแค่ว่า we look forward to แค่นี้พอ we look forward to พอเป็น we look forward to ปั๊บ สิ่งที่ตามมาคือในโจทย์ข้อนี้มันก็เป็นการเช็คอีกว่า <laughs> ถ้าสมมติเราเขียนตัวข้างหลัง look forward to ผิด ก็แสดงว่า grammar เราไม่แม่น พอเขียนอีเมลไปมันก็น่าอายเนาะ look forward to เป็นสิ่งที่ออกข้อสอบบ่อยมากตลอดเวลา ตั้งแต่ตอนเราสอบ TOEIC กันแล้วว่า look forward to เป็นสำนวนที่ต้องตามด้วย verb เติม ing หรือคำนาม เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าในโจทย์ข้อนี้ก็เลยกลายเป็นคำตอบว่าในการลงท้ายอีเมลก็ต้องลงท้ายว่า we look forward to hearing from you soon เรารอฟังคำตอบจากคุณอยู่นะคะ We look forward to hearing from you soon เพราะฉะนั้นจะไม่มีการพูดว่า we look forward to hear ไม่ได้ เพราะว่ามันผิดเรื่องของ grammar เห็นไหมคะ นี่คือ the right phrase จริงๆ และใช้ในอีเมลทุกฉบับจริงๆ ในการลงท้าย อันต่อมาอันที่สอง If you could send us information about your fees and other conditions if ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าถ้า if ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าถ้า ไม่ใช่ if นี่นะคะ ในการเขียนอีเมล if จะแปลว่า หรือเปล่า If จะมีค่าเท่ากับคำว่า whether แปลว่า หรือเปล่า ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่า เราจะขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าคุณพอจะส่งอะไรส่ง information ส่งข้อมูลเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมการเรียกเก็บบริการของคุณ แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆ ให้เราได้หรือเปล่า เราจะขอบคุณมากเลยว่าถ้าคุณพอจะส่งให้ได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูดูนะคะ หลายคนบอกว่า โอ้ ปกติหนูใช้ I would grateful ค่ะ I ตลอดเลย หรือ it would be grateful หนูดูตรงนี้ ข้อ C cat เนี่ยครูตัดทิ้งอันแรกเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ นี่เป็นสำนวนที่ต้องใช้ในการเขียนอีเมลจริงๆ ซึ่งเป็นการจะบอกว่า โอ้ ขอบคุณมาก คือถ้าเราต้องการจะพูดว่าขอให้เขาส่งอะไรก็ตาม เราจะต้องพูดสำนวนนี้ว่า if you could send us blah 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 if you could send us information about your fees and other conditions เป็นคำ pattern พื้นฐานนี่ เพราะฉะนั้นนี่คือการเรื่องของการใช้ right phrases โดยตรงนะคะ แต่คราวนี้หนูดูนะ หนูไม่มีทางใช้ว่า I would grateful be ได้ เพราะว่าหลักง่ายๆเลยนะ ขออนุญาตพูดถึงเรื่อง grammar นี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่สรุปใน grammar for job ด้วย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องรู้อะค่ะ would เป็น verb ช่วยหลัง verb ช่วยต้องบวกด้วย verb รูป infinitive เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น would be เพราะถ้าเทียบกันระหว่าง be ซึ่งเป็น verb infinitive กับ grateful นะคะ กับคำว่า grateful หนูจะไม่มีสิทธิ์ใช้ grateful ได้เพราะ grateful เป็น adjective แสดงว่าถ้าไม่มีสิทธิ์ใช้ grateful ได้ เพราะหลัง would ต้องตามด้วย verb รูป Infinitive แสดงว่าหลัง verb วางด้วย adjective ไม่ได้ แสดงว่าไม่สามารถวางด้วย grateful ได้ จึงไม่สามารถเป็น I would grateful be ได้ ต้องเป็น would be would be แบบนี้ดังนั้นข้อ C ค่ะตัดทิ้ง ต้องเป็น it would be grateful หรือ we would be grateful เก็ตภาพไหมคะ คราวนี้หลายคนบอก อ๋อ งั้นหนูรู้ละใช้ it would be grateful แน่เลย ไม่ ถ้าเราเขียนอีเมลในนามบริษัท เราต้องพูดในนามของตัวแทนองค์กร เมื่อเป็นตัวแทนองค์กรปั๊บมันไม่ใช่แค่ just หนูคนเดียวไง แต่คือมันคือหนูและองค์กร ดังนั้นก็ต้องใช้เป็นคำว่า we would be grateful ดีที่สุดค่ะ We would be grateful if you could send us information about your fees and other conditions นั่นเองค่ะ เนี่ยสวยมากและเป็นวลีที่ใช้ในทุกอีเมลค่ะ แต่ในคอร์สครูได้สอนเอาไว้อยู่แล้ว ข้อ 3 ค่ะ Dear Miss Fletcher นะคะเรียนคุณ Fletcher เรียนคุณ Fletcher นี่คือขึ้นจดหมาย If you would be able to perform an environmental audit for us นะคะ เขียนมาเพื่อที่จะสอบถามว่าคุณพอจะทำส่วนนี้ให้เราได้ไหมเพราะฉะนั้นดูตรงนี้นะคะ หลายคนบอกว่าอุ้ยหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องใช้ว่า I write to ask หรือต้องใช้ I am writing to ask นี่หนูต้องใช้อะไรดีคะครู การเขียนอีเมลมีpattern แค่ว่ารู้ปั๊บใช้ถูกทันทีเลยค่ะ คือในการเขียนอีเมลเนี่ยต้องเข้าใจพื้นฐานว่ามันคือ formal language มันคือภาษาที่ค่อนข้างเป็นทางการ เพราะมันเป็นภาษาที่เป็นทางการปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่า อย่างคำว่า ask เป็นภาษาพูด ask เป็นภาษาพูดเป็น spoken language เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าใช้ต้องการใช้คำศัพท์ที่ไฮโซมากกว่าคำว่า ask ก็คือคำว่าอะไร ก็คือคำว่า inquire เพราะ inquire คือคำว่าสอบถาม โอ้โห แต่ยากกว่า ask อีกเห็นไหมคะ ก็คือใช้ inquire inquire แปลว่าสอบถาม เพราะฉะนั้นคราวนี้ข้อนี้ไม่เอาเลย เพราะว่านี่เป็น spoken language คราวนี้ สิ่งที่ตามมาอย่างที่สองก็คือว่าครูขอเลยว่าเวลาที่เขียนอีเมลอะสมมุติจะบอกเขียนไปเพื่อสอบถามอะไรก็ตาม ต้องใช้คำว่า I am writing to inquire I am writing to inquire I am writing to inquire เพราะว่ามันให้ภาพ action ว่าหนูกำลังเขียนจดหมายก็คืออีเมลฉบับนี้คือหนูนั่งพิมพ์อยู่ใช่ใช่ป่ะถูกต้องไหมหนูนั่งพิมพ์อยู่ก็คือหนูกำลังนั่งเขียนจดหมายฉบับนี้เขียนมาเพื่อที่อะไร เพื่อที่มันจะมาสอบถาม เพราะฉะนั้นมันจะต้องเห็นภาพ action ว่าเป็น present continuous เห็นภาพว่าเป็น present continuous ว่ากำลังทำไงว่ากำลังนั่งเขียนอีเมลฉบับนี้อยู่ เขียนเพื่ออะไร I'm writing to inquire เขียนเพื่อที่จะมาสอบถาม สอบถามว่าคุณพอจะทำส่วนนี้ให้ได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผ่านนะคะ โอเค นี่คือ the right phrase รู้ปั๊บใช้งานได้เลยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ dear อันนี้คนผิดเยอะมาก คนผิดเยอะมากครูเห็นส่วนใหญ่เวลาเขียนอีเมลชอบ dear lady and gentlemen ไม่เอา อันนั้นเหมือนเป็นการพูดบน public speaking คือ good morning หรือ good afternoon ladies and gentlemen นั่นคือพูดใน public speaking แต่การเขียนอีเมลไม่ใช่การพูด เป็นการพิมพ์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ ladies and gentlemen เราจะใช้ sir or madam ซึ่งหลายคนมักจะผิดไปเขียนเป็น madam ตัวนี้ ไม่เอาค่ะ the right phrase รู้ปั๊บ ใช้ถูกปุ๊บ นั่นก็คือ dear sir or madam เห็นไหมแล้วก็เหมือนเนี่ยเหมือนเดิมเลยว่า พอเราใช้ก็จะเป็น I'm writing เพราะว่าให้ภาพว่าฉันกำลังเขียนอีเมลฉบับนี้มาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้น dear sir or madam นะคะ ไม่ใช่ madam ตัวข้างล่างและไม่ใช่ dear ladies and gentlemen โอเค ข้อต่อมา Dear Mr. Sterling เรียนคุณ Sterling your website recently and I was very impressed by your range of services. พอดีเว็บไซต์ของคุณมาเตะตาฉัน ครูต้องการจะพูดคำนี้ว่า ฉันได้เห็นเว็บไซต์ของคุณมันแปลเป็นไทยได้แบบนี้นะคะว่า เนี่ย ฉันได้เห็นเว็บไซต์ของคุณค่ะ และก็รู้สึกชอบการบริการของคุณที่มันมีหลายรูปแบบคำว่า range of services คือ a variety of services นะคะ คือ a variety of services นี่คือ range of services เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือว่าเนี่ยพอดีฉันไม่เห็นเว็บไซต์ของคุณค่ะ แล้วเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไร ก็คือ your website ทำไมคะ ไม่ใช่ grab my attention แต่ต้องเป็นคำว่า came to my attention นี่เป็นสำนวนที่ต้องใช้ค่ะ ว่า your website came to my attention คือเว็บไซต์ของคุณมาเข้าสู่ความสนใจของฉัน ก็คือฉันไปเห็นเว็บไซต์ของคุณแล้วฉันรู้สึกสะดุดเตะตาค่ะ รู้สึกสนใจค่ะ แล้วก็ประทับใจที่มีบริการมากมายหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า your website came to my attention เห็นไหมคะ คือการใช้ right phrase พอใช้ right phrase ใช้วลีได้ถูกปั๊บ จะเขียนอีเมลแล้วรอดทันที มันคือเรื่องของการที่รู้หรือไม่รู้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ในลักษณะการเขียนว่าต้องเขียนแบบไหนเขียนยังไง ครูได้รวบรวมมาหมดแล้ว ในการเขียนคอร์ส email writing ในคอร์สเรียนของเรียนครูคือ beranteonline.com ซึ่งในคอร์ส email writing จะเป็นตั้งแต่ 3 จุดเลยจุดแรก การปูพื้นฐานด้านการเขียนอีเมล ทั้งโครงสร้างประโยคต่างๆ ว่าต้องใช้โครงสร้างอะไรบ้าง 2. เน้นเทคนิคค่ะ เน้นเทคนิคในการเขียนอีเมลสำหรับการใช้งานโดยตรง 3 สรุปหลักการเขียนอีเมลที่ใช้สำหรับการทำงานหลายรูปแบบค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้งานและเราต้องรู้อะไรนั่นคือสิ่งที่ครูรวบรวมมาให้ และสำหรับคนอื่นที่สนใจคอร์สสำหรับคนทำงานนะคะ มีรายละเอียดทั้งคอร์ส Grammar for Job English for Work ต่างๆ ค่ะ สามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บ beranteonline.com นั่นเองค่ะ